และคิดขึ้นมามันใจหาย มาเสียดายความสัตย์ซื่อ สร้างขึ้นมากับมือ ถามหน่อยสักสองสามคำอดีตบ่จืดจำเลยหรือกันดา ก่อนไปยังให้คำสัญญาทุกวันเวลาสิฮักอาย คนเดียว